ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Life นะคะ เรื่องราวดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ของแขกรับเชิญของเราทุกสัปดาห์ค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านลายไทยค่ะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมคะ เวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ ที่มีลายแกะสวยๆ เป็นลายแกะไม่ว่าจะเป็นไม้หรือเป็นวัสดุอื่นๆ ที่มีทั้งลายกระหนก แล้วก็ลายดอกไม้หรือแม้กระทั่งเป็นนกเป็นหงส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วงานพวกนี้เป็นงานฝีมือ แล้วนับวันยิ่งหาช่างที่สามารถที่จะผูกลายหรือคิดลายขึ้นเองได้ หรือว่าศึกษาจริงๆ รู้ว่าของสวยเป็นอย่างไร รู้ว่าของไม่สวยเป็นยังไง ของดั้งเดิมเป็นอย่างไร ค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านลายไทยค่ะ คุณปัญญาทิพวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ เกริ่นมายาวมาก เพราะว่าบางทีเนี่ย ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่า กว่าจะเกิดเป็นลายสวยๆให้เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามประตูหรือว่า กรอบรูปที่เป็นลายหลุยไม่ว่าจะเป็นทางตะวันตกหรือว่าลายไทยเนี่ยจริงๆแล้ว มีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังที่จะต้องทุ่มเทแล้วก็เราก็เหมือนกับอุทิศที่จะทำงานพวกนี้นะคะวันนี้ก็ต้องเอ่อเรียนขออนุญาตพูดคุยแล้วก็สนทนากับคุณปัญญานะคะค่ะเริ่มตั้งแต่ ให้เราเล่าตั้งแต่เริ่มให้ให้คุณอาเล่าตั้งแต่เริ่มเลยว่าชีวิตวัยเด็กเป็นคนมาจากที่ไหนครอบครัวเป็นยังไงคะ
เด็ก ก็มาจากบ้านนอกนั่นแหละ
อืมค่ะ
เรียนโรงเรียนวัดวัดสแกนี่
ค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะ
บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี
อ๋อค่ะมีพี่น้องกี่คนคะคุณอา
พี่น้องเก้าคน
คุณอาเป็นคนที่ โหเก้าคน
หนึ่ง หนึ่งสองสามคนที่สี่
คนที่สี่นะคะแล้วชีวิตวัยเด็กตอนนั้นที่บ้านทำอะไรเอ่ย ทำไมถึงอยู่ดีๆมาเกี่ยวพันกับลายไทยได้
ก็เรียนโรงเรียนชั้นประถมในวัดสแก
ค่ะ
เวลาเรียนแล้ว เราก็เก่งทั้งวาดเขียนนะ
เป็นคนชอบวาดชอบขีดชอบเขียนตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
วาดเขียน นะเวลารูปเขียนเขียนจากรูปแบบอย่างเงี้ยเขียนได้เหมือนเลย
ค่ะ เหมือนจากเราดูเราดูเป็นเหมือน drawing ของของคนอื่นแล้วเราก็
แต่ว่า อ่า อ่า อ่า
เหมือนวาดตาม
วาดตามได้เหมือนอย่างเขาเขียนปลาบูตัวอย่างเงี้ยก็เขียนได้เหมือนเปียบเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทำไมทำได้งั้น
แล้วแล้วใครเป็นคนเห็นแววอ่ะมีคุณครูหรือมีอาจารย์เห็นแววคุณอาไหมคะเห็นภาพที่เราที่เราวาดตอนนั้นนะคะตอนเด็ก
ก็มี ยังเรียนประถมแล้วก็มาเข้าวัดเขมาเนี่ย
ๆค่ะ
ก็มาเจออาจารย์สุเทพเมืองคล้าย
ค่ะ
แล้วก็มาเห็นแววก็เลยส่งเสริม
อ๋อ
ไปประกวดตามงานศิลปกรรมนักเรียนก็ได้ที่หนึ่งมาอยู่เรื่อย
ค่ะ อืมค่ะ
ศิลปหัตถกรรมนักเรียน
ค่ะ ก็คือประกวดที่ไหนก็ได้ที่นั่นเลยแล้วก็ประกอบกับอาจารย์ที่
อ่า อ่า
ที่สอนเนี่ยก็คือผลักดัน
อ่า
แล้วตอนนั้นทราบไหมคะว่าเอ๊ะเราวาดเก่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยากจะไปทำอาชีพอะไร
ไม่ได้คิดหรอกก็ ก็เรียนมาเรื่อยๆก็เลยก็ต้องไป
ก็คือเหมือนกับว่า ใจรัก
อ่า
ตอนนั้นตอนนั้นชื่นชอบลายไทย
อ่า ไม่ใช่ทั้งลายไทยทั้งเขียนสีน้ำอะไรเงี้ย
อืมก็คืองานศิลปะทุกอย่างคุณอาชอบหมดชอบขีดเขียนอะไรไปเรื่อย
ก็รูป อ่า อ่า อย่างเขียนสีน้ำเขียนรูปในหลวงราชินีก็เหมือนเปียบเลย
แล้วก็
มันทำได้ไงดูใช่แต่แต่ออกมาสีมันจะเน่าๆ <laughs> คือเอาใช้ผู้การแต้มทีละนิดละนิดเลย
<laughs> อ๋อ
อ่า
แล้วเรียนเหมือนกับเราเราได้เรียนพื้นฐานตอนนั้นตอนที่ตอนที่ทำตอนเด็กตอนเอ่อตอนเด็กๆเนี่ยค่ะเราได้รู้เอ่อเรียนรู้พื้นฐานไหมคะหรือหรือเหมือนกับว่าก็เราก็ทำยังไงก็ได้ให้เหมือน
อ่าอันนั้นทำให้เหมือน
แค่นั้นเริ่มจากทำยังไงก็ได้ให้เหมือนใช่ไหมคะแต่เหมือนกับว่าเออเรียนลึกซึ้งเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเรียน
อ่า อ่า ไม่เรียนเรียนมาเรียนที่วัดเขเรียนที่โรงเรียนช่างศิลป์นี่ถึงได้รู้
อืม พอหลังจากนั้นก็มาเข้าโรงเรียนช่างศิลป์ใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนที่เรียนเกี่ยวกับศิลปะเนี่ยค่ะ
อ่า ครับ
มีช่างศิลป์ที่เดียวหรือเปล่าคะนะตอนสมัยนั้น
ก็มีเพาะช่างก็มี
อืม
โรงเรียนเล็กๆก็เยอะโรงเรียน อาชีวศิลป์อย่างนี้ก็มี
อ๋อค่ะ
โรงเรียนเลิศบุญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ที่ที่
เพาะช่าง
เป็นเฉพาะทางหรือว่าที่เหมือนกับรวมสุดยอดหัวกะทิก็จะต้องเหมือนเป็นที่ใฝ่ฝันว่าจะต้องเข้าโรงเรียนช่างศิลป์ถูกไหมคะ
อ่าช่างศิลป์
อ๋อแล้วพอเข้ามาปีแรก เป็นยังไงคะ ชอบหรือว่าแบบว่าใช่แล้วล่ะค้นพบว่าสิ่งนี้แหละที่เป็นสิ่งที่ฉันต้องการแล้วก็มีความสุขที่จะทำ
เหมือนมันโชคช่วยยังไงก็ไม่รู้ที่เข้าได้
เอ๊ะเราต้องสอบเข้าด้วยไม่ใช่เหรอคุณอา
ต้องสอบฮะ
เราเราก็ต้องเหมือนสอบวาดรูปสอบความถนัดใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็ผ่าน
อย่างอย่างเขาสอบข้อเขียนอย่างเงี้ยความรู้รอบตัว
ค่ะ
เขาถามอย่างวันวันไปสอบก็ถามว่า ในระยะนี้มีแขกต่างประเทศอะไรใครมาเที่ยวเมืองไทยบ้าง
ค่ะ
วันนั้นเผอิญไปโรงเรียนเขานั่งฟังบนรถเมล์พอดี
ฟังข่าวตอนเช้าพอดีอ๋อค่ะ
<laughs> อ่า คือสมเด็จพระองค์เจ้าภูมินอสวรรค์แห่งลาว
อ๋อค่ะ
นั่นน่าเลยได้
<laughs> ประกอบกับประกอบกับคุณอามีฝีมือฝีมือทางด้านนี้ด้วยค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเราคุยกันต่อกับแขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะคุณปัญญาทิพวรรณค่ะ
<laughs> มันโชคช่วยอ่า
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ Good Life นะคะเรายังคงนั่งพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราวันนี้คุณปัญญาทิพวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านลายไทยค่ะคุณอาขา ตอนนั้นเรียนช่างศิลป์ต้องเรียนกี่ปีอะคะคุณอา
สามปีเองฮะ
สามปีสสามปีเหมือนกับเรา ต่อมัธยมสี่ห้าหกแต่เราก็ไม่ได้เรียนสี่หกเราก็ไปสายอาชีพไปอยู่โรงเรียนช่างศิลป์ถูกไหมคะ
อ่า โอ้ยครับ
แล้วตอนนั้นเขาจะสอนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ศิลปะทั้งนั้นเลยหรือพื้นฐานทั้งหมด
ทั้งหมดเลยมันรวมหมดเลยรวม
อืม
มันต้องเรียนทฤษฎีอะไรหมด
ค่ะ
ทั้ง ทั้งปั้นทั้งอะไรหมด
อ๋อค่ะแล้วคุณอาชอบทุก แขนงเลยหรือเปล่าทั้งงานปั้นงานอะไรอย่างนี้หรือว่าสนใจหรือว่าชื่นชอบเฉพาะงานตัวเกี่ยวกับ
ทุกแขนงเลยอย่าง <coughs> อย่างปีสามเนี่ยตอนปีสุดท้ายก็ประกวดเราก็ได้ทั้งสี่วิชาเลยได้ที่หนึ่ง
วิชาอะไรมั่งครับหมายความว่าประกวดสี
อย่างสถาปัตยกรรมได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
จิตรกรรมไทยก็ได้ที่หนึ่งภาพเขียน
ค่ะ
ปั้นแต่ปั้นได้ที่สองปั้นปั้นแบบบาซิลิฟ
อืม ค่ะ
และลายรดน้ำก็ได้ที่หนึ่ง
อืมก็กวาดรางวัลเรียบมาตั้งแต่เรียน
อ่า อ่า
เลยใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นเนี่ย พอเราเริ่มมีความรู้พื้นฐานจากโรงเรียนช่างศิลป์ที่ถูกต้องแล้วเนี่ย
อ่า
เริ่มพัฒนางานตัวเองยังไงคะหรือว่ามีพัฒนาการยังไงว่าถูกต้องสัดส่วนถูกต้องมากขึ้นหรือว่าเริ่มเริ่มเข้ามา งานที่ยากขึ้น
แล้วก็ค้นคว้าเราไปเรื่อยๆแบบ อย่างโรงเรียนช่างศิลป์นี่
ค่ะ
มันอยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เวลาชั่วโมงไหนเขาว่างงานครูไม่มาเงี้ย
ค่ะ
คนอื่นก็จะโดดไปดูหนังกัน
ใช่ใช่
เราโดดเข้า
พี่พีจะ
ออกทางนอกหน้าต่างเข้าพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
เข้า
คือพรสวรรค์ไม่ได้มาไม่ไม่ได้มาติดตัวมาเฉยๆนะคะเราต้องค้นคว้าหรือว่าดูว่าสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าของจริงๆของแท้ๆเป็นอย่างไร
อ่า อ่า อ่า
อืมแล้วคุณอาก็ก็ดูว่าของ original เขาเป็นยังไงแล้วก็มาปรับประยุกต์ใช้
อ่า อ่า
โอ้ก็คือใช้เวลาอย่างนี้ตั้งแต่เข้าเรียนช่างศิลป์เลยหรือเปล่าคะ
อ่าตั้งแต่ช่างศิลป์นะยังยังเข้าพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
เราเจอช่างคนไหนฝีมือสวยๆเงี้ยเรายกมือไหว้เลย
เพื่อขอวิชาท่าน
ไม่ใช่เราเราซึ้งในฝีมือของเขาอะ
อืมค่ะ
โอ้เขาเขียนได้ยังไงถึงสวยขนาดนี้
อืมค่ะ
อย่าง
ค่ะ
อย่าง ตู้ลายรดน้ำไอ้ตู้ไฟพะเนียงเนี่ยโอ้โห ไฟพะเนียงมันแตกเป็นช่อๆแล้วแต่ละช่อมันมีหน้าคนหน้ายักษ์หน้าลิงโอ้โหสวยและไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
อ่าฮะ อืม
เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปไหนละตู้
อ๋อ
ตู้ไฟพะเนียง
ลายไทยหรือว่าลายที่คุณอาคิดว่า สวยที่สุดและที่ อยู่ ช่วงไหนคะของของของประวัติศาสตร์ไทย
ก็สมัย
สมัยไหน
อยุธยานั่นแหละ
อืมค่ะ
อยุธยาตอนปลายเนี่ย
คือช่วงที่เราเจริญ
คือตู้ไหลรดน้ำมันสูงสุดแล้ว
อืม
ตู้ตู้พระธรรมวัดเชิงหวาย
ค่ะอ๋อ ก็คือคุณอาก็ศึกษามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าสมัยนี้สมัยนี้จะเป็นยังไงค่ะอืม
แล้วเราเราเคยก็เอาตู้พระธรรมนำมาเลียนแบบทำได้จนเหมือนเลยตู้ใบหนึ่ง
คำว่าทำเลียนแบบจนเหมือนเลยเนี่ยแล้ว มาสวยหรือเปล่าคุณอา
ก็เหมือนเปียบเลยแหละเพราะเราทำไม่ให้พลาดเลย
อ๋อ คุณอาพอนั้นเสร็จแล้วคุณอาก็ เหมือนกับว่าขึ้นทำ
นะ
ขึ้นมาใหม่
ทำตู้คือทางนู้นเขาทำตู้เอาไว้แล้วเพียงแต่เราไปเขียนนะ
ค่ะ เขียนลายเพิ่มเข้าไปอ๋อค่ะ ค่ะ
แต่แล้วก็เขียนให้อาจารย์อำนวยใบหนึ่งใบเล็กเล็กแค่เนี้ย ย่อตู้อะไรจึงไหว
ย่อสเกลลงมาให้มันเล็กลง
อ่า ครับ
โหงานชิ้นหนึ่งนี่อย่างตู้ใบเล็กๆเงี้ยคุณอาเขียนลายใช้เวลานานไหมคะ
ก็ประมาณสองสามเดือนนะท่าน
ฮะ สองสามเดือนเลยเหรอ
อ่าโอ้โหเขียน
เพราะคุณอาเขียนเท่าต้องขยายเท่าเท่าจริงด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
โห ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะและเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณปัญญาทิพวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านลายไทยต่อว่างานของท่านมีอะไรบ้างแล้วก็ประสบการณ์เป็นอย่างไรบ้างกับรายการ Good Life ค่ะ
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด ห หนึ่ง แปดสามแปดแปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ Good Life นะคะเรายังคงนั่งพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราวันนี้คุณปัญญาทิพวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านลายไทยค่ะคุณอาขา แสดงว่าถ้าอย่างนั้นคุณอามีฝีมือตั้งแต่เด็กๆแล้วพอเข้าช่างศิลป์ก็เหมือนกับทำงานรับงานไปด้วยหรือเปล่าคะ
อ่ะ
ตอนนั้นเริ่มเริ่มเริ่มหาสตังค์ได้ด้วย
แต่ช่างศิลป์นี่ยังไม่รับงานมันรับงานที่ศิลปากรนะต่อเข้าช่างศิลป์มา
อ๋อตอนเข้าช่างศิลป์คือเรียนอย่างเดียวเลยแล้วก็เข้าห้องสมุดเข้าพิพิธภัณฑ์ดูงาน
อ่าเรียนอย่างเดียว อ่า
ดูงานดูงานสั่งสมประสบการณ์อย่างเดียวเลย
อ่า
ตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าใช้ใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่น
อ่า
ที่เหมือนกับ มีความสุขไปกับศิลปะ
อ่า
มันต่างกับวัยรุ่นทั่วไปคือบางคนไปดูหนังแต่คุณอาอยู่แต่พิพิธภัณฑ์อยู่แต่ห้องสมุด
อ่า
ตอนนั้นรู้สึกยังไงคะมีความสุขจังเลยอยู่กับลายไทยที่ฉันชอบอยู่กับสิ่งที่ฉันชอบ
ก็ตอนนั้นอยู่ที่โรงเรียนช่างศิลป์มันติดกับโรงเรียนนาฏศิลป์นี่โอ้โหสาวๆสวยๆเยอะเลย
ค่ะ อ๋อพิพิธภัณฑ์
ฮะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวบางคนผู้หญิงก็มาคุยกับเราด้วยเอ๊ะเราก็ไม่สนใจเลยทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เราสนใจจะเรียนอย่างเดียว
ค่ะ อืมตอนนั้นรู้สึกว่าพอพอมองลายไทยแล้วมีความสุขอยากจะทำ
อ่า
ตอนนั้นเริ่มตอนนั้นคิดยังไงคะคุณอาว่าแบบเออ คือ เฉพาะลายไทยหรือเปล่าหรือคุณอาก็สนใจลายทางตะวันตกด้วย
ฮะตะวันตกแล้วตกเพิ่งมาเจอทีหลังเอ๊ะมันสวยกว่าลายไทยอีกนะมัน
ก็ อืม อ๋อค่ะ
ยังลาย
ก็คือ ค่ะ ลายลายอะไรคะ
ลายหลุยผมไปเขียนที่ไอ้ประตูวังสลานลมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะอ๋อประตูวังสลานลม
อ้าวมันหายไปหมดแล้ว
อ๋อคุณอาเป็นคนขยายเขียนลายขึ้นมา
นั่นละลาย ไม่ใช่คือของเดิมของเมืองนอกแท้ๆเลยที่เราไป
ค่ะค่ะ
study มา
อืมค่ะ
แล้วรถสิบล้อมันชนก็บอกเขาเลยเราทิ้งไปหมดโอ้ยหาดูไม่ได้นะ
โอ้น่าเสียดายนะคะ
อยู่หน้ากรมการรักษาดินแดน
อืมก็แสดงว่าอย่างผู้เชี่ยวชาญด้านลายไทยเงี้ยก็คือเหมือนกับเขียนลายขึ้นมาเอง
อืม
โดยศึกษาจาก เอ่อของเดิมแล้วเราก็มาพัฒนาเป็นผูกลายเป็น
อ่า อ่า
อันขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะกับเหมือนกับบูรณะ
ครับ
ของเดิมคือของเดิมเป็นยังไงแล้วเราก็แก้ไขเพิ่มเติมทำให้อยู่ในสภาพที่ดีถูกถูกต้องไหมคะอันนี้เอ๊ะเข้าใจ
ใช่อ่า อ่า
อ๋อค่ะโหมันก็มีความท้าทายนะคุณอา
อืม
เพราะอย่างอย่างเวลา ลายแต่ละอันเนี่ยที่ที่สมมุติว่าเอ่อผู้ออกแบบ เหมือนกับตั้งโจทย์ให้อย่างเงี้ยคุณอาก็ต้องยังไงคะขั้นตอนไปศึกษาก่อนว่ามันเป็นยังไง
อ่า
แล้วก็เขียนขึ้นมาเองเลยเหรอ
อ่า อันไหน
อ๋อ ค่ะนั้นย้อนย้อนกลับไปพอเรียนช่างศิลป์แล้วเนี่ยเรียนอย่างเดียวศึกษาค้นคว้าอย่างเดียวแล้วหลังจากนั้นคุณอาทำอะไรต่อคะไปต่อที่ศิลปากรใช่ไหมคะ
ครับ
อันนั้นต่อคณะอะไรคะอาจารย์
จิตรกรรม จิตรกรรมประติมากรรม
อืม อืม
แต่อย่างลายฝรั่งนี่เขาก็ไม่ได้สอนนะเพียงแค่สอนให้รู้ว่าลายฝรั่งเป็นแบบนี้แต่เขาไม่ได้สอนวิธีเขียนให้ เราต้องไปศึกษาเอง
อ่ะแล้วเราศึกษาจากไหนล่ะคุณอา
ก็นั่นแหละประตูวังสราญรมย์นั่นแหละลายฝรั่ง
คุณอากำลังจะบอกว่าการศึกษาพวกเนี้ยมันต้องทำ
นะ
ต้องปฏิบัติ
นะ
ต้องทำบ่อยๆถูกต้องไหมคะ
ครับ
มีใครมีคือเด็กสมัยนี้จะเน้นจะเหมือนกับชินกับการที่ว่า เอ่อจับมือให้เขียนหรือว่าคือมีคนบอกให้ทำแต่ของรุ่นคุณอาเนี่ยคือจะต้องไปศึกษาเอาเองหาหนังสือดูเอาเองแล้วก็ทำเยอะ
ศึกษาเอาเองแต่ร้อยคนจะมีสักสามคนอย่างเงี้ย
ๆค่ะ
อย่างรุ่นผมก็มีเพื่อนอยู่อีกอีกสองคนที่ทำแบบผมเนี่ยแต่ก็ยัง
อืม
เป็นเพื่อนกันไปตามวัดเก่าๆก็ไปด้วยกัน
อ๋อไปทำอะไรคุณอาไปดู
ไปหาลายสมัยเก่าๆอย่างไปวัดนางนองอย่างเงี้ยโอ้ยลายสวยๆเยอะโบสถ์
ค่ะ ค่ะวัดนางนองอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บางขุนเทียนนู่นนะ
อ๋อค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปกัน แล้วก็ไปตามโบสถ์ตามวัด อย่างวัดระฆังก็มีขึ้นไปบนหอไตรอย่างเงี้ยมีตู้พระธรรมสวยๆก็นั่งก๊อปปี้
ค่ะ
แต่ก่อนก๊อปปี้ให้ก๊อปปี้เดี๋ยวนี้ก๊อปปี้ไม่ได้แล้ว
ถ่ายรูปยังไม่ได้เลย
อ่า โอ้แต่ก่อนทำไม
อ่ะแล้วแต่ก่อนคุณอาใช้วิธียังไงไปนั่งดูแล้วก็ไปสเกจให้เหมือนเก็บเอาไว้เหรอหรือว่ายังไงคะลายที่สวยๆอย่างตอน ที่คุณอาไปดูตามวัด
สมัยก่อนเราขี้เกียจที่จะเก็ตเราเอากระดาษไปก๊อปปี้ไปทาบแล้วนี่จะเอาเขียนตาม
อ๋อกระดาษลอกลายกระดาษไขทาบเลย
อ่า เขียนมาทั้งแผ่นเลย
อืมแล้วเราค่อยมา
อืม
คือเหมือนเก็บเอาไว้ศึกษา
อ่า
อืมค่ะทำอย่างนี้ตลอดตั้งตั้งแต่พอเข้าที่ศิลปากรคุณอาก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆ
อ่า
ตอนนั้นเริ่มทำงานหรือยังคะมีมีมีโปรเจกต์เข้ามามีงานพิเศษเข้ามาตอนที่เรียนศิลปากรเริ่มเริ่มมีหรือยังคะ
ก็มีเยอะ
ชิ้นแรกเลยทำอะไรคะที่มีคนเห็นแววเราแล้วก็ให้งานเราทำ
อ๋อ ก็ชิ้นแรกเลยที่หัวเสาลาดทีวีทาวเวอร์อะไร
อืมที่ลายที่หัวเสา
หาลาย
ค่ะเป็นลายไทยลาย
ลายฝรั่งหัวเสาแบบคอริเตียน
อ๋อแบบคอรินเทียนอ่าฮะค่ะ
อ่า
คุณอารู้สึกไงต้องเตรียมตัวยังไงตอนนั้นที่ทำงานชิ้นแรกเลยหัวเสาคอรินเทียนอันนั้น
ไม่ได้เตรียมยังไงหรอกว่าอาจารย์เขา เขาเขาจ้างอยู่เรื่อยพอเขาจ้าง
ค่ะ
จ้างลายอันไหนแล้วก็ต้องไปค้นคว้าหา
อืมฮึ
มันก็ถึงถ้าไม่มีอาจารย์จ้างเราก็แช่อยู่งั้น
อืม
<laughs> ไม่ไปไหนอ่ะ
<laughs> แสดงว่าแต่ละงานที่เข้ามาอย่างเงี้ยคุณอาต้องต้องทำการบ้านเยอะค่อนข้างเยอะ
หาต้องไปไปค้นคว้า
ค่ะ
หาหนังสือมั่งก็ไปดูของจริงบ้างอะไรเงี้ย
อืมค่ะแล้วกว่าจะผลิตชิ้นงานออกมาอย่างเงี้ยสมมุติเราเราเขียนลายให้แล้วเนี่ยเราต้องกลับไปหา เอ่อหาดีไซเนอร์ แล้วกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยบางทีมีแก้มีเติมนู่นเติมนี่เนี่ยใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้หนึ่งผลงานออกมา
ถ้าเราทำเองเราก็ ทำหลายวันเพราะ
ค่ะ
ยังเขียนสเก็ตเสร็จเนี่ยวันนึงเนี่ยบอกลุกขึ้นมาดูอีกอ้าวใช้ไม่ได้ต้องมาเติมแก้ไขเอง
อืม
ถ้างานเร่งๆก็แก้ไม่ทันหรอก
อืม
ต้องส่งไปเลย
คือหมายทำงานศิลปะต้องเหมือนกับทำเสร็จทิ้งเอาไว้แล้วกลับมาดูอีก
อ่า อ่าประกอบมาดูอีกทีจะเห็นเลยเอ้ยตรงนี้มันผิดอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะฉะนั้น จะเหมือนกับบางทีต้องมีอารมณ์ศิลปินว่า
อ่า
อย่ารีบอย่าเร่งต้องค่อยๆทำใช่ไหมคะ
อ่า อ่า อ่า
อืมถ้าจะให้เรียนถามเนี่ยตั้งตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณปัจจุบันเนี่ยงานคุณอาที่ขยายลายหรือว่าผูกลายขึ้นมาเองเนี่ยมีประมาณกี่ชิ้นคะเนี่ย
อืม มันนับไม่ได้อย่าง อย่างเสาไฟที่ถนนอักษะเนี่ยผม
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เสาไฟที่เราว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดในประเทศเนี่ยนะคะที่เป็นเป็นอะไรเป็นเขาเรียกว่าเป็นหงส์ใช่ไหมคะอ๋อ
ให้บริษัทสยามตักสินเป็นคนทำ
อืมค่ะ
แต่เราได้เขียนแบบให้เขาอย่างเดียวเข้าไป
อาตอนนั้นเขาบอกโจทย์มาว่าอยากจะได้เป็นแบบนี้เป็นเป็นหัวเสาไฟ
อ่า อ่า
แล้วคุณอาก็คิดลายคิดอะไรว่าเออควรจะเป็นหงส์เป็นอะไรถูกต้องไหมคะ
อ่า ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่ต่องานอย่างเช่นชิ้นนั้น
ก็แค่สเก็ตแค่ สองวันมั้งสเก็ตหนึ่งต่อสิบถ้าเขาตกลงแล้วเรามาขยายใหญ่ขยายใหญ่ให้เขา
ขยายใหญ่ก็คือหมายกับเท่าจริง
ขยายเท่าจริงแล้วเขาก็ไปให้ช่างแกะเขาเองที่โรงหล่อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทั้งเสาไฟทั้งทั้งฐานเสาทั้ง
โหท่านผู้ชมคะที่เห็นเสาไฟสวยๆที่
ตัวหง
ที่ส่งกันส่งภาพกันตามโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะคะที่เห็นเป็นหงส์ใช่ไหมคะเนี่ยคือฝีมือการออกแบบของคุณปัญญาทิพวรรณนี่เองนะคะเราเพิ่งทราบเราเห็นแต่สวยๆแต่เราไม่รู้หรอกว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร